สวัสดีค่ะ จากช่องรถตู้มือสองภาคตะวันออกนะคะ วันนี้มีรถตู้เข้าใหม่มานำเสนอค่ะ เป็นรุ่น Toyota Commuter นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี ค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบห้า นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ จดทะเบียนป้ายฟ้าตั้งแต่แรกเลยนะคะ ตัวรถสวยค่ะ บางเดิม ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะ เลขทะเบียนสวยด้วยค่ะ คันนี้ หมายเลขทะเบียน ฮอนกฮูกรอเรือ สามสามสี่สี่ กรุงเทพมหานครค่ะ รถสวยทรงดีนะคะ ตัวรถแทบไม่มีริ้วรอยเลยค่ะ สีสวยเป็นเงางามนะคะคันนี้ ตัวรถได้บางๆค่ะ แม็กยางขอบสิบเจ็ดนะคะ เจ้าของเดิมไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ รถสภาพดีสมบูรณ์เลยค่ะ ตาไฟนี่สวยใสเลยนะคะ ไม่หมองคล้ำค่ะ กระจกแท้ทุกบานนะคะ ตรงนี้จะมีโตโยต้าปั๊มอยู่นะคะ ตัวหนังสือโตโยต้าทุกบานเลยค่ะ กระจกจะติดฟิล์มรอบคันแล้วนะคะ รถสภาพดีเอาไปใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ ท่านใดสนใจต้องการมาชมรถนะคะ มาดูได้ที่ร้านรถตู้มือสองภาคตะวันออกค่ะ ถนนสายสามศูนย์สี่นะคะ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า แปด ค่ะ ภายนอกตัวรถก็จะประมาณนี้นะคะ รถสวย เอาไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านในกันนะคะ มาดูซอกประตูค่ะ ซอกประตูด้านขวาซอกเดิมๆนะคะ ซอกเดิมตะเข็บเดิมค่ะ เม็ดอาร์คจากโรงงานอยู่ครบชัดเจนเลยนะคะ แป้นเบรกแป้นคันเร่งค่ะ สวยนะคะ ไม่ช้ำไม่สึกค่ะ สติกเกอร์ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แม็กยางขอบสิบเจ็ด ยางยี่ห้อมิชลินค่ะ ดอกหนาใช้ได้ยาวๆค่ะ เหลี่ยมสันคมชัดนะคะ สีสันเป็นเงางามเลยค่ะ เบาะนั่งคนขับนะคะ สภาพสมบูรณ์ทรงดีอยู่ค่ะ แทบไม่มีคนนั่งเลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ขับสบายใช้งานง่ายค่ะ พวงมาลัยสวยค่ะ แน่นๆ เลขไมล์คันนี้นะคะ สองหมื่นแปดร้อยแปดสิบห้า กิโลค่ะ รถสวยใช้น้อยจริงๆนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมด้านหน้าตัวรถกันค่ะ ฝากระโปรงหน้าได้เดิมๆนะคะ ไม่เคยแกะเลยค่ะ แก้มขวาเดิมนะคะ ตะเข็บเดิมน้ำมันเบรกใสๆเลขตัวรถชัดเจนค่ะ หม้อพักน้ำขาวสะอาดไม่เหลืองนะคะ แก้มซ้ายเดิมนะคะ หัวน็อตไม่เคยแกะค่ะ สติกเกอร์จากโรงงานอยู่ครบเลยนะคะ ซอกประตูด้านซ้ายนะคะ ซอกเดิมค่ะ รถไม่เคยโดนนะคะ เม็ดอาร์คจากโรงงานชัดเจนอยู่ครบเลยค่ะ ภายในสะอาดอยู่นะคะ คอนโซลหน้าสภาพสมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีหักค่ะ ด้านหลังจะเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะ เบาะ วี ไอ พี สามแถวตัวใหญ่นั่งสบายค่ะ สภาพเบาะทรงดีนะคะ ไม่มียุบเลยค่ะ แทบไม่มีคนนั่งเลย คอนโซลกลางก็มีนะคะ ภายในสะอาดค่ะ หลังคากุหนังดูแลง่ายนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานนะคะคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายนะคะ ตะเข็บเดิมๆเลยค่ะ เม็ดอาร์คชัดเจนจากโรงงานนะคะ คันนี้แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ตู้แอร์ย้ายมาด้านหลังเรียบร้อยแล้ว ตะเข็บเดิมค่ะ เม็ดอาร์คชัดเจนจากโรงงานค่ะ ฝากระโปรงไม่มีโดนนะคะ ไม่เคยแกะค่ะ เบาะแถวหลังจะเป็นมีรางสไลด์นะคะ สามารถจุกระเป๋าใบใหญ่ได้สบายเลยค่ะ คันนี้ราคาขายเพียง หกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจจัดไฟแนนซ์ โทรมาสอบถามกันได้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง หก สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า แปด แอดไลน์เบอร์นี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันค่ะ เพจแท้จากโรงงานนะคะ ปี สิบห้า ตรงปีค่ะ ห้องเครื่องยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังสวยสะอาดเหมือนใหม่อยู่เลยค่ะ รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ เครื่องยนต์แน่นๆเลยค่ะ รถผ่านการใช้งานน้อยนะคะ เอาไปลดภาระค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงค่ะ เกียร์ออโต้ขับสบายเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวพาชมใต้ท้องรถกันค่ะ ช่วงล่างสวยสะอาดเลยนะคะ รถไม่ค่อยได้ใช้งาน ช่วงล่างยังสะอาดเหมือนใหม่เลยค่ะ เนี่ย ด้านหน้า ช่วงล่างสวยเลยค่ะ คันนี้จะได้ป้ายฟ้าแท้นะคะ เลขทะเบียนฮอนคูกรอเรือ สามสามสี่สี่ กรุงเทพมหานครนะคะ เจ้าของเดิม ซื้อมาก็ สามหมื่น กว่าบาทแล้วค่ะ ลูกค้าท่านใดเอาไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ สนใจมาดูรถได้ที่ร้านรถตู้มือสองภาคตะวันออก อยู่ถนนสาย สามศูนย์สี่ นะคะ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ สนใจโทรมาสอบถามกันได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง หก สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า แปด แอดไลน์เบอร์นี้ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดถูกใจกด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องรถตู้มือสองภาคตะวันออกให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ